แม่นหยังบ่ คนตกน้ำบ่ หรือใด เป็นหยัง คนตกน้ำแน่เลย
หญิงสาวทิ้งรองเท้าไว้เป็นหลักฐาน การกระโดดสะพานเพื่อจบชีวิต ชาวบ้านจึงร่วมมือกันพายเรือออกไปค้นหาคนดังกล่าว แต่เนื่องจากหญิงคนดังกล่าว อาจลอยหายไป หรือจมลงสู่น้ำ โดยไม่ได้แจ้งเตือนล่วงหน้า วันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสิบแปด เวลา สองนาฬิกาสามสิบแปด นาที เกิดเหตุมีหญิงสาวกระโดดลงมาจากสะพานน้ำคาน ในพื้นที่หมู่บ้านเมียงใหม่ เมืองหลวงพระบาง แขวงหลวงพระบาง เป็นเพศหญิง ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาในวันต่อมาได้ พบร่างแล้ว เหตุคนกระโดดสะพานน้ำคานบ้านเวียงใหม่เมืองหลวงพระบาง ทีมกู้ภัยฉุกเฉินสภากาชาดหลวงพระบางรายงานว่า เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองนาฬิกา พบศพหญิงสาวกระโดดสะพานจมน้ำเสียชีวิตใต้สะพานเก่าในหมู่บ้านม่วงง่าเมือง หลวงหลวงพระบางชื่อ นางสาวเข็มพรอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวบ้านบ้านผาเกิงน้อย อำเภอภูคุณแขวงหลวงพระบาง เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างผู้เสียชีวิตไปห่อไว้ที่วัดหมื่นนา เพื่อส่งมอบให้ครอบครัว ผู้ตายประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป เราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต ด้วยความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของชื่อผู้เสียชีวิตและครอบครัว เหตุการณ์อันน่าเศร้าครั้งนี้เป็นความสูญเสียที่เกินจะกล่าวได้ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติ และขอให้ครอบครัวที่ยังอยู่ ได้รับกำลังใจและความเข้มแข็งในการผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้
แม่นหยังบ่
สาเหตุแรงจูงใจจบชีวิตในครั้ง
คนตกน้ำบ่หรือใด
นี้ ยังไม่รู้ สาเหตุรอถ้าทางเจ้าหน้าที่หรือทางครอบครัวญาติพี่น้องหมู่เพื่อนมิตรสหายของผู้ตายบอกเล่าจึง
เป็นหยัง คนตกน้ำแน่เลย
มาแจ้งให้ทุกคนรับรู้และรับทราบ
อ้าว มันส่องหยังวะ